ฉันขาดเธอไม่ได้จริงๆนะขวัญฟ้า
สร้อยสุนทรี ที่ฉันทำทุกอย่าง ฉันทำเพื่อปกป้องชีวิตเมียและลูกของฉัน ฉันไม่เคยรักเธอเลย เธอจะมีความสุขได้ยังไง
ขวัญฟ้า เธอไม่ต้องรักฉันก็ได้ ขอแค่ฉันตื่นลืมตามาฉันเจอหน้าเธอเป็นคนแรกฉันก็มีความสุขมากพอแล้วขวัญฟ้า ฉันขอร้องเธอนะอยู่กับฉันได้นะขวัญฟ้า ฉันขอร้องเธออยากได้อะไรเธอบอกฉันมาสิเดี๋ยวฉันจะจัดให้ ขวัญฟ้า ขวัญฟ้า
เสด็จพ่อพะยะค่ะ เสด็จพ่อรู้อยู่แก่ใจ เพราะความจริงแล้ว เรื่องราวระหว่างกระหม่อมฉันกับสร้อยสุนทรีมันคืออะไรกันแน่ เสด็จพ่ออย่าทำแบบนี้อีกเลยพะยะค่ะ ในเมื่อกระหม่อมฉัน มีพ่อมีแม่ กระหม่อมฉันมีเมียมีลูก มีแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอน และผู้คนอีกหลายชีวิต ที่ต่างเฝ้ารอคอยกระหม่อมฉันกลับมา เสด็จพ่อจะให้กระหม่อมฉันทอดทิ้งพวกเขาเหล่านั้น ได้อย่างไรพี่ยะคะ ที่ลูก มาพบเสด็จพ่อเชียงของ ในครั้งนี้ ก็เพื่อที่จะมาทูลขอความเห็นใจ ได้โปรดเถอะพี่ค่ะ กระหม่อมฉันไม่อยากให้ทั้งสองแผ่นดิน ต้องมานองเลือด เพียงเพราะแค่กระหม่อมฉันขวัญฟ้า เพียงคนเดียว กระหม่อมฉันมีหน้าที่ที่จะต้องทำ กระหม่อมฉันกลับไปที่เชียงของไม่ได้จริงๆ กระหม่อมฉัน หวังว่าเสด็จพ่อเชียงของ จะรับรู้ และเข้าใจหัวอกของลูกคนนี้นะพะยะค่ะ ได้โปรดเถิดพะยะค่ะ
มึงแน่ใจว่ามึงไม่กลับ ถ้ามึงแน่ใจ ได้ กูจะสั่งให้ทหารทั้งเชียงของ ยิงธนูเพลิงเข้าสู่รานาไทย มึงกล้าหรือเปล่า
เสด็จพี่
พี่ฟ้า
ก็เอาสิวะ ไอ้พวกเชียร์ของ ไม่ว่าใครไอ้อีนั่น ถ้าพวกมึงก้าวเท้าเข้ามาในลานาไทย แม้แต่ก้าวตีนกา กูจะตัดหัวพวกมึงทุกคน ไม่เว้นแม้แต่สมณชีพราหมณ์ หรือลูกเด็กเล็กแดง
งั้นเจ้า ก็ฆ่าพี่เป็นคนแรก
ไอ้
แม่วันจริงด้วย แม่วัน
ขวัญฟ้าน้องรัก
พี่ไอวัน
จำคำสัญญาของพี่ได้ไหม ไปแล้วอย่ากลับมา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่าฆ่าคนเชียงของ พี่ไม่อยากเห็นเจ้าฆ่าคนเชียงของ แต่ถ้ามันจำเป็นนะ จำเป็นที่จะต้องฆ่าใคร เพื่ออิสรภาพ พี่ไอวันคนนี้ ก็อยากจะขอ ขอให้เจ้า ฆ่าพี่เป็นคนแรก
ได้ยินหรือยังลูก ขวัญฟ้า ได้ยินอ้ายวันพี่มึงพูดหรือยัง แต่พ่อจะบอกอะไรให้ อ้ายวันพี่มึง อยู่แผ่นดินเชียงของของพ่อ มันก็มีค่า แค่ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของพ่อผืนหนึ่งเท่านั้น แต่ถ้าหากว่ามึง เห็นว่า ไอ้ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของกูผืนนี้ มันมีค่ามากกว่าชีวิตของมึง หรือไอ้อีหน้าไหน ของรานาไทย แม้แต่ประมุขที่ยืนอยู่สูงสุด เห็นไหวผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของกูผืนนี้ มันมีค่า มากกว่าแผ่นดินของฉัน ที่ฝังสายเลือดและสายรบของตนเอง ก็เอาชีวิตมาเลย แสดงตัวมา แล้วกูกษัตริย์เชียงของ ก็จะถอยทัพกลับไว้
พี่ขวัญฟ้า พี่อดทนหน่อยนะพี่ ตอนนี้ทุกอย่างมันแค่จะจบลงแล้ว พี่ได้เจอครอบครัวของพี่ แต่พี่อย่าลืม ว่าพี่ไอวันก็คือครอบครัวของเราเหมือนกัน ไม่ว่าพี่จะตัดสินใจยังไง มันต้องมีทางออกที่ดีกว่านี้ ที่พี่ไอวันจะต้องไม่ตาย ไม่ว่าพี่จะตัดสินใจยังไง นวลกับลูก จะอยู่กับพี่เสมอ นวลรักพี่นะ
ขวัญฟ้า นี่สินะลูก อ้ายวัน ที่เป็นคนมีพระคุณกับเจ้า อ้ายวัน เราขอขอบใจเจ้านะ ที่ตลอดเวลาที่ผ่านมาเจ้าดูแลขวัญฟ้า มาอย่างดีโดยตลอด วันนี้ ขวัญฟ้ากลับสู่บ้านเกิดของเขาแล้ว ขอให้ข้าผู้เป็นพ่อของเขา ได้ดูแลเขาต่อจากเจ้าก็แล้วกันนะ
พระเจ้าค่ะ พระเจ้า
ข้าไม่มีสิ่งใดจะมอบ เป็นของตอบแทนให้กับเจ้าหรอก แต่สิบนิ้วของข้า กษัตริย์ผู้นำแห่งแผ่นดินล้านนาไทย ข้าขอมอบให้กับเจ้า
อย่าพระเจ้าค่ะ อย่าพระเจ้าค่ะ อย่าพระเจ้าค่ะ
เจ้าเป็นคนดีเหลือเกิน จำเอาไว้นะ ว่าจริงๆแล้วเจ้านะ ไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วเช็ดตีนของใครทั้งนั้น เพราะว่าจิตใจของเจ้า หัวใจเจ้ามันใหญ่กว่าเชียงของทั้งแผ่นดินซะอีก ขอบใจมากนะลูกนะ ขวัญฟ้า ตลอดเวลาที่ผ่านมา พ่อเฝ้ารอการกลับมาของเจ้า ทุกคนที่ลานาไทย เขาต่างก็อยากเห็นเจ้ากลับมาปกครองแผ่นดินแทนพ่อ เป็นผู้นำคนใหม่แทนพ่อ พ่อเคยเสียเจ้าไปแล้ว พ่อไม่อยากจะต้องเสียเจ้าไปอีกครั้งหนึ่ง กลับบ้านเรานะลูก ถึงเวลาที่เจ้าจะต้องเลือก เลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องที่สุด เจ้ากลับบ้าน และเจ้าลองคิดดู ว่าการที่เจ้ากลับบ้านในครานี้ มีสงครามติดตามเจ้ากลับไปด้วย เจ้าจะยอมหรือ ที่จะให้มีการตายเกิดขึ้นที่แผ่นดินของเจ้านะลูก คนที่ตายอาจจะเป็นพ่อ เป็นแม่ หรืออาจจะเป็นเมีย หรืออาจจะเป็นลูกในท้องเมียของเจ้าก็ได้ กลับบ้านกับพ่อ กลับบ้านกับพ่อนะลูกนะ
เสด็จพี่ ไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไปแล้ว สั่งน้องแค่คำเดียว พวกเราชาวรานาไทย พร้อมจะเหยียบเชียงของให้ลาบเป็นหน้ากองแล้วพระเจ้าค่ะ
ไหนล่ะ ฉันไม่เห็นมีอ้ายและอีหน้าไหน มันจะกล้าทำอะไรสักอย่างเลย ขวัญฟ้า เธอเป็นคนบังคับฉันเองนะ เธอเป็นคนบังคับให้ฉันต้องทำในสิ่งที่ฉันไม่อยากทำอะ เธอก็รู้ดิ ฉันรักเธอมากแค่ไหนอะ แต่เธอก็ไม่เคยสนใจดีฉันเลย ขวัญฟ้า เธอลองคิดดูให้ดีสิ ถ้าหากว่าเธอยอมกลับไปกับฉัน ศึกสงครามระหว่างรานาไทยกับแผ่นดินเชียงของ มันจะไม่มีวันเกิดขึ้นอีก แต่ถ้าเธอเกิดว่าเธอเลือกที่จะไม่กลับไปกับฉัน เธอกล้าไหมล่ะ ดาบในมือของเธอ ก็ตัดหัวไอ้วันมาทิ้งซะ และฉันจะออกไปจากชีวิตเธอ เพราะฉะนั้นเธอจะต้องเลือก แต่เธอรักไอ้ไอ้วัน เธอก็ต้องเลือก รักต้องเลือก
ทหาร จับตัวไอ้วัน ขึ้นสู่หลักประหาร
เสด็จพี่
ขวัญฟ้า ทำไมไม่ทำแบบนี้ พี่ทำแบบนี้ทำไม ทำไมอ่ะ
เปิดไฟมาเผา เราแทบพัง ยืนบน ราชังสุดช้ำ เมื่อเขามาเย้ย เอ่ยยาม มาใช้คำขู่ข่ม ระหว่างรักที่ละมุน กับผู้ มีคุณ เลี้ยงมา หรือจะเป็นผัว ใจหมา มันคงไม่สา มิสม หรือจะเป็นคน เนรคุณ ผู้ที่เกื้อหนุน มาแต่น้อย ทั้งน้ำข้าว เฝ้าคอย ใจอายชลอยจะนม กำดาบในมือ ถือมัน จะฟาดฟัน
อย่า
เชียงของ
อย่ามาได้ไหมอ่ะ
เสด็จพี่
อย่า อย่า อย่า
ก็มองเห็นพี่ของน้อง ใจเอ๋ยก็ต้องคืนคม ไม่กล้าขยับเท้าย่าง ทั้งสองทาง สองที่ ทั้งน้องก็เมีย ทั้งนี้ก็พี่ สุดเอ่ยพาที ทับถม นวลจันทร์คืนดวงใจ
พี่อย่าทำแบบนี้นะ
ไม่อยากจะไกล จากเจ้า
ไม่ต้องห่วงหนูกับลูก
ห่วงเมียและลูก ของเรา มันช่างปวดร้าวอารมณ์ เราตัดสินใจ ไม่ถูก คิดแล้วก็ทุกข์ เหลือที่ ความผูกพันเขานั้นเป็นพี่ เขาเคยปราณีเหนียวโน้ม จะเลือกแผ่นดิน ที่เราอยู่ หรือจะเลือกผู้ เป็นพี่ ผู้ชมทุกท่าน ช่วยผมที ทำอย่างไรดี แล้วผม ขาดกันวันนี้ พี่กับน้อง เป็นหน้าที่ของ ดาบคม นวล แม่นวลปรางเกเจ้าเชียงของ พี่จะขอจบปัญหาทุกอย่าง ด้วยดาบของแม่เล่มนี้นะนวล
ทำไมพี่พูดแบบนี้ หมายความว่ายังไง พี่ทำแบบนั้นไม่ได้นะ อย่านะพี่ขวัญฟ้า อย่าเดี๋ยวนี้นะ ไม่ ไม่เอา อย่า
จะช้าอยู่อะไรอ่ะ ฆ่าไอ้วันมันซะสิ
ทำแบบนี้
อย่าพี่ แล้วมึงจะไม่ได้ชีวิตใคร แม้แต่คนเดียว
ตัดสินใจเชือดคอตัวเอง หมดเวลาทำการแสดงครับพี่น้อง กราบขอบคุณเสียงปรบ